นับเป็นข่าวที่สะเทือนขวัญของสังคมไทยมากอีกครั้งหนึ่งค่ะ กับกรณีที่มือปืนกระหน่ำรัวยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงเสียชีวิต1นาย และบาดเจ็บสาหัส1นาย ก่อนที่ในภายหลังจากนั้น1วัน เจ้าหน้าที่สามารถวิสามัญมือปืนผู้ก่อเหตุได้ ในขณะที่กำนันคนดังในพื้นที่นครปฐมเข้ามอบตัวและถูกพามาสอบปากคำเข้มที่กองปราบ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เดินทางไปยังโรงพยาบาลนครปฐมเพื่อเยี่ยมครอบครัวและญาติของพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวสารวัตรกองกำกับการ2ทางหลวงที่เสียชีวิตจากคมกระสุนของมือปืน โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณเกือบ3 ทุ่มของวันที่ 6 กันยายนที่ผ่านมา พันตำรวจตรีศิวกรสายบัวสารวัตรตำรวจทางหลวง2และพันตำรวจโทวสินพันปีรองผู้กำกับการ2ตำรวจทางหลวงไปร่วมรับประทานอาหารกับนายประวีณจันทร์คล้ายหรือกำนันนกซึ่งเป็นกำนันคนดังขาใหญ่แห่งจังหวัดนครปฐม และช่วงเกิดเหตุผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่ามือปืนเดินมาจากโต๊ะอาหารข้างเคียงทราบชื่อต่อมามือปืนคือนายธนันชัยหมั่นมากหรือหน่องใช้อาวุธปืนจ่อยิงพันตำรวจตรีศิวกรจำนวน5นัดเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนครปฐม ส่วนพันตำรวจโทวสินได้รับบาดเจ็บสาหัสก่อนที่คนร้ายจะหลบหนีไป พลตำรวจเอกต่อศักดิ์กล่าวว่าคดีนี้ถือเป็นการกระทำที่อุกอาจมากล่าสุดได้มีการออกหมายจับผู้ก่อเหตุแล้ว ก่อนที่จะพบว่าคนร้ายกบดานอยู่ที่บริเวณหลังโรงเจร้างวัดพระแท่นดงรังอำเภอท่าเรือเจ้าหน้าที่จึงกระจายกำลังเข้าปิดล้อม แต่ในขณะนั้นหน่องหรือคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่เตรียมที่จะเปิดทางหลบหนี สุดท้ายจึงถูกเจ้าหน้าที่วิสามัญ
ผมว่าเขารู้ตัวนะครับ เขาพกปืนอยู่ตลอดเวลาเมื่อวานเราก็บอกแล้วนะมันอันตรายแล้วก็เตือนพี่น้องข้าราชการตำรวจที่ตาม ติดตามฝ่ายสืบสวนที่ติดตามคนร้ายว่าให้ระวังเพราะเขามีอาวุธปืนแล้วสามารถยิงในตำรวจระดับสารวัตรเนี่ยนะครับกลางโต๊ะที่มีนี่นะไอ้ตำรวจอยู่เยอะๆก็ แสดงว่าจิตใจเขา
ด้านนายประวินจันคล้ายหรือกำนันนกกำนันตำบลตากล้องซึ่งเป็นเจ้าของงานเลี้ยงสังสรรค์ที่เชิญแขกไปร่วมงานในคืนวันเกิดเหตุ เดินทางมามอบตัวพร้อมมอบหมายทนายความร่างจดหมายถึงพนักงานสอบสวนโดยระบุว่าตนเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและพร้อมจะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่